คุณผู้ชมครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตพลังงานโดยเฉพาะน้ำมันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านแล้ว ประเทศไทยก็ยังใช้พลังงานที่แพงนะครับ และนับวันก็จะมีแต่แพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่ามีเครือข่ายภาคประชาชนนะครับ พยายามที่จะเกาะติด แต่ว่าบางครั้งเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะไปทัดทานความ การตั้งราคาของรัฐบาลได้แต่อย่างไรเสียนะครับ ว่าเรื่องของการปกป้องสิทธิของคนไทยก็ยังจำเป็นอยู่นะครับ เครือข่ายสภาธรรมาภิบาล รวมไปถึงเครือข่ายสภาปฏิรูปพลังงานแห่งชาตินะครับ วันนี้มาอยู่กับเราโดยส่งตัวแทนมาก็คือพันโทแพทย์หญิงกมลพรรณชีวพันธ์ศรีวันนี้เราจะมาร่วมการปกป้อง แล้วก็ตรวจสอบการใช้พลังงานของไทยด้วยกันนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอคะอยากให้คุณหมอเนี่ยประเมินทิศทางของพลังงานในปีนี้ค่ะซึ่งก็เดาไม่ได้ไม่ยากหรอกค่ะคือมันต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแต่จะเพิ่มมากน้อยยังไงบ้างคะ
อืม อืม คือถ้าสมมุติว่าประชาชนไม่ตื่นตัวดิฉันคิดว่าคงจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะถ้าสมมุติว่า
ครับ
ประชาชนยังนิ่งดูดายในเรื่องของว่าเอ๊ะรัฐบาลจะประกาศขึ้นค่าแก๊สหุงต้มในเดือนกุมภาเนี่ยนะฮะซึ่งทางเมื่อก่อนสิ้นปีเนี่ยพวกเราทั้งมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะฮะก็ได้ไป
ค่ะ
แสดงความอะไรเดียแสดงออกซึ่งว่าไม่เห็นด้วยนะฮะแล้วก็เราก็ได้ไปยื่น
ค่ะ ค่ะ
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะในเรื่องของว่าข้อมูลที่รัฐบาลให้มาเนี่ยเป็นข้อมูลที่1เลือกปฏิบัติ2ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอะไรเงี้ยฮะซึ่ง
ค่ะ
ใน ปีเนี่ยเดือนนี้เราก็จะขับเคลื่อนกันต่อนะคะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ความจำเป็นจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยต้องใช้พลังงานแพงอย่างในปัจจุบันจริงๆแล้วมันมีทาง
ใช่
ลด
ใช่ใช่ค่ะ
หรือไม่
มันมีต้นเหตุเนี่ยจริงๆถ้าสมมุติว่าเราจะมีผู้ปกครองนะคะผู้บริหารที่ให้ความเมตตาธรรมกับประชาชนเนี่ยนะคะก็จะ
ครับ
ไม่มีการนโยบายหมกเม็ดในเรื่องของอย่างที่เราจ่ายน้ำมันตอนนี้ถ้าสมมติว่าคุณใช้เบนซิน95นะคะ
ครับ
ก็ ลิตรหนึ่งประมาณ45บาทสมมุตินะคะก็จะมีค่ากองทุนน้ำมันอีกประมาณ 7-8 บาท 8บาทเลยนะคะถ้าสมมติว่าไม่มีกองทุนน้ำมันในราคาน้ำมันก็จะเหลือเท่าไหร่ฮะ8ลบ45ก็เหลือ37บาท
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ยังอยู่ในเบนซินแก๊สโซฮอล์95อะไรอีกนะฮะอีก
ครับ
2-3 บาทอะไรเงี้ยฮะซึ่งจริงๆแล้วกองทุนน้ำมันเนี่ย เขาอ้างว่าเอาไปสนับสนุนเรื่องการนำเข้าก๊าซหุงต้มนะคะแล้วก็มีอาการออกข่าวว่าก๊าซหุงต้มเนี่ยประชาชนใช้เยอะ
ครับ อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแก๊สหุงต้มที่ใช้ปริมาณเยอะเป็นหลายๆเท่านะคะก็คือภาคอุตสาหกรรมปิโตรเคมี
ครับ อืม
ซึ่งเราไปดูผลประกอบการของภาคอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในบริษัทที่เป็นบริษัทลูกของปตท.
ครับ
ปรากฏว่าปี
อืม
กำไรอยู่ 12,000 ล้านนะปี
ครับ
55 ประมาณ 9 เดือนแรกเนี่ยกำไรประมาณ 16,000 กว่าล้านแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งมันก็เพิ่มเยอะนะคะแต่เขาก็แล้วปิโตรเคมีนี่หนึ่งยังซื้อแก๊สหุงต้มได้ถูกกว่าประชาชน
ครับ
เงินกองทุนก็จ่ายแค่ 1 บาท อุตสาหกรรมทั่วไปอย่างเซรามิกที่จะปิดตัวลงเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จ่ายถึง 12 บาทนะคะเนี่ยมีความแตกต่างมีการเลือกปฏิบัติคือรัฐบาลอภิสิทธิ์ก็ให้อุตสาหกรรมจ่าย
ครับ
กองทุนน้ำมันเนี่ย12 บาท
ค่ะ
มารัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็สั่งให้จ่าย ปิโตรเคมีจ่าย 1 บาท แต่เป็นอุตสาหกรรมของภาคเอกชนเหมือนกัน แต่เลือกปฏิบัติ แล้วเงินกองทุนที่เราไปสนับสนุน การนำเข้า LPG เนี่ยนะ ที่มีการแย่งกันใช้ของภาคปิโตรเคมี ซึ่งปิโตรเคมีนี่ชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจว่าคืออะไร
ครับ อืม
นะปิโตรเคมีก็คือผลิตเม็ดพลาสติก เคมีภัณฑ์พวกสเปรย์พวกอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะซึ่งทัพเปอร์แวร์หรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นเม็ดพลาสติกเหมือนกันนะคะซึ่งอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาสามารถที่จะขายได้ราคาถูกกว่า คือ ปิโตรเคมีเองเนี่ยได้ซื้อต้นทุนถูกงั้นเนี่ยเขาก็สามารถผลิตสินค้า
ครับ
คือต้นทุนราคาถูกแล้วนะคะแข่งกับทั่วโลกเขาได้ต้นทุนถูกเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเขาก็สามารถขายได้ถูก
อืม
เมื่อคุณขายได้ถูกคุณก็กำไรมาก
ครับ
และคุณก็สามารถผลิตเพิ่มขึ้นได้ถูกไหมฮะกำไรคือเมื่อผลิตเพิ่มขึ้นได้คุณก็ต้องใช้
อืม ครับ
LPG เยอะ
อืม
มันก็เลยนำเข้าเยอะ จริงๆ สัดส่วนการเพิ่มขึ้นของLPG ของปิโตรเคมีเพิ่มขึ้นเยอะมากกว่าประชาชนเยอะมากค่ะเพียงแต่ว่า
ครับ
เนี่ยรัฐบาลให้ข้อมูลครึ่งเดียว
อืม
อืม
เป็นการหมกเม็ดประชาชน แล้วก็
ค่ะ
มันมีนโยบายของรัฐบาลนี้นะคะที่บอกว่า เรียนจำได้ข้อ 1.7.1 นะคะว่ารัฐบาลจะปรับโครงสร้างราคาพลังงานให้สะท้อนต้นทุน
ค่ะ
ครับ
ต้นทุนจริงๆ ต้นทุนของแก๊ส LPG เนี่ยฮะถ้าเราคิดว่าจากประเทศไทยนะคะ
ครับ
ในรายงานของปตท.นะคะรายงาน 56-1 เนี่ยเขาบอกต้นทุนของแก๊ส ที่ซื้อจากปากหลุมนะคะ7 บาทเอง
ค่ะ
อืม
นะคะ7 บาทเฉลี่ยนะคะประมาณ7
ครับ
บาท6 7.69แต่ว่าเขาไม่ได้บอกต้นทุนที่แท้จริงเขาไปอ้างต้นทุนของต่างประเทศที่36
ครับ
กว่าบาท
อืม
เห็นนะคะแต่จริงๆผลิตในประเทศไทย4
ครับ
ใน 5 นะคะ
อืม
ค่ะ
80% แต่นำเข้าแค่
ครับ
20% แต่คุณจะคิดราคานำเข้าหมดเลยคือ
ค่ะ
ครับ
100% แสดงว่าคุณเห็นไหมสร้างผลกำไรทั้งโรงกลั่นทั้ง
ครับ
บริษัทลูกอะไรเงี้ยนะคะ
ครับผมจำได้สมัยผมเด็กๆเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
โครงการเกี่ยวกับเรื่องของแก๊สเรื่องของอะไรเงี้ยนะฮะอ่าวไทยโชติช่วงชัชวาล
ค่ะ ใช่
เราก็หลงภูมิใจว่า เราผลิตได้แล้ว เปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งประเทศเพื่อนบ้านอาจจะมีทรัพยากรน้อยกว่าเราด้วยซ้ำไปแต่ทำไมเรากลับแพงกว่า
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่านโยบายเนี่ยเป็นการคล้ายๆปิดข้อมูล
ครับ
ไม่บอกให้หมดใช่ไหมฮะอย่างที่ว่าเอ๊ะในน้ำมันเนี่ยจริงๆอย่างราคาเขาบอกว่าจากมติครม.ตั้งแต่ปี
อืมครับครับ
21 นะฮะ
ครับ
ให้ใช้อ้างอิงราคาตลาดโลกเราทราบแล้วใช่ไหมว่าน้ำมัน
ครับ
ถ้าสมมติว่าจากเว็บไซต์ EIA ของอเมริกาเนี่ย น้ำมันของเราผลิตได้นะฮะอันดับ 33 ของโลก
อันดับ33ของโลก
ถ้าเทียบกับโอเปกเราจะอยู่ระดับกลางๆ 5อันดับ 5 6 นะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็แก๊สเนี่ยอันดับ 24 ของโลกแก๊สธรรมชาตินี่นะ
ครับ คือเราก็น้องๆโอเปกอ่ะ
ใช่แล้วจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่า
ครับ
ยังไงดีฮะชนชั้นปกครองหรือผู้ปกครองเนี่ย
ครับ
มีความบริสุทธิ์ใจนะฮะประเทศเราไม่ยากจนนะฮะแต่ว่าที่เราใช้แพงก็อย่างเนี้ยนโยบายหมกเม็ดว่าเอาต้องไปกองทุนน้ำมัน
อืม ครับ ครับ อืม
ต้องไปอะไรดีฮะค่าการกลั่นคือ
ครับ
มันมีหลายส่วนนะฮะในราคาน้ำมันนะคะ
ค่ะ
คือทำไปทำมาแล้วเนี่ยแล้ว หลายสมัยก็บอกว่ามันขาดทุนต่างๆแต่ปรากฏว่าพอดูผลประกอบการ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ของหลักๆของปตทเนี่ย
ใช่ใช่
ก็กำไรกันหลาย
ใช่อย่างเนี้ยฮะที่คุณพูดนะฮะปตท.อ้างว่าขาดทุนจากแก๊ส
หลายพันล้านบาท ครับ
NGV 3-4 หมื่นล้าน
อืมอืม ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าไปดูผลประกอบการของปตท.นะฮะปี 54 นะฮะ
ครับ
กำไรเน็ตนะฮะหลังจากหักดอกเบี้ยแล้วถ้าไม่หักดอกเบี้ยนะฮะ
อืม
ดอกเบี้ยคือเสีย ภาษีให้กับรัฐบาลนะ
ครับ
1,500,000 ล้าน
อืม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 โอ
บาทนะคะ แล้ว
้
กำไรส่วนนี้นะคะ80 กว่าเปอร์เซ็นต์มาจากการธุรกิจการประกอบแก๊ส
ครับ อืม
ค่ะแล้วถ้าเกิดอย่างนี้มีพี่น้องหลายคนอยากรู้ว่าแล้วทำยังไงให้ค่าพลังงานเนี่ยมันลดลงถ้ารัฐบาลเปิดใจมีนโยบายมาเนี่ยควรจะต้องทำยังไงคะ
ครับซึ่งมันผมเชื่อได้นะว่ามันเป็นการเรียกร้องโดยภาคประชาชนมาหลายยุคหลาย
ค่ะ ค่ะ
ใช
สมัยแล้วนะครับ
่ใช่ทีนี้แต่ว่าเราคิดว่าประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวบนท้องถนนน่ะมันไม่มากพอ
ครับ อืม
อืมค่ะ
คือถ้ามากแบบเสอ้ายวันแรกนะ หรือมากแบบเสื้อเหลืองหรือเสื้อแดงที่ออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
มันก็จะมีพลังที่กดดันรัฐบาลได้
ที่เขาบอกว่าเขาอยากจะได้ปตทคืนมาเป็นประชาของประชาชนอย่างแท้จริงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ว่าถ้านัดแบบเสียอ้ายวันแรกนะฮะเห็นว่าปตท.คืนมาแน่นอนแต่ว่าถ้านัดบอกว่าให้รัฐบาลไปเนี่ยมันไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ ไม่จริงๆต้องให้เสื้อหลายๆสีหลายไม่ว่าจะสีไหนสีไหนรวมกันพอรวมกันเสร็จแล้วเนี่ยก็
ใช่ ใช่ใช่
ของคนไทยอย่างแท้จริงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อย่างเอาสมมติว่าเสื้อแดง รวมตัวกันที่โบนันซ่าเรียกร้องสิคะว่าปตท.
อ๋อ
คืนมาหรือ
ครับ
ราคาพลังงานที่เป็นธรรม
คือมันเป็นสิทธิโดยพื้นฐานของ
ค่ะ
ใช
ประชาชนคนไทยอ่ยู่แล้ว
ค่ะ
รัฐธรรมนูญมาตรา 66 67 85 วงเล็บ
อืม ครับ
4
ครับ
บอกว่าทรัพยากรของแผ่นดินนะฮะ
อืม
ประชาชนมีสิทธิ์ใช้อย่างสมดุลและเป็นธรรม
ครับ ครับ
นี่อันนี้เนี่ยข้อกฎหมายข้อนี้มันอยู่ในสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่ไทยเป็นสมาชิกด้วยนะฮะแต่ไม่ค่อยมีคนพูดถึง
ครับ ขอถามนิดนึงนะครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ปีนี้ รถจะมากขึ้นแน่นอน
ใช่
พลังงานจะต้องใช้กันอีก
คอนซูมเยอะ
เท่าไหร่ฮะเนี่ย
นั่นสิฮะ
ครับแล้วต้องไปเอามาจากไหน
คือ อันนั้นแหละฮะคือจริงๆแล้วนโยบายนี้ฉันไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าจะไปคัดค้านเดี๋ยวเขาบอกว่าเอ๊ะคุณมีรถแล้วคุณมาคัดค้านคนอื่นไม่มีรถอะไรเงี้ยนะฮะแต่
ค่ะ
อืมครับ
ว่าเราก็คิดถึงแฟกต์ว่าเราอย่าเห็นเราคือเราคิดว่าเราไม่ได้คิดถึงตัวเองแต่ถ้าจะมีรถเยอะๆมาหนึ่งรถติดทำไมอย่างจีนเนี่ยเขาบอกคุณยืนอยู่ตรงนี้ห่างไป500เมตรซ้ายขวาหน้าหลังคุณจะเห็นรถไฟฟ้าคุณจะไปทางไหนได้เลย
ครับ ครับ อ๋อ
ถ้าสมมติว่าคุณสามารถเชื่อมโยงนะฮะรถไฟฟ้า
ครับ
เนี่ยที่เรามีอยู่นะฮะเมื่อก่อนเนี่ย จำได้นะยังจำได้ว่า
ครับ
ทำงานอยู่แถวสุขุมวิทก่อนที่จะมีรถไฟฟ้าขึ้นมารถติดมากพอไปถึง
ครับ
อ่อนนุชนะฮะติดมากพอไปย้ายไปถึงสำโรงนะฮะติดน้อยลงเยอะค่ะคือมันพิสูจน์ได้ว่าการที่เรามีรถไฟฟ้าสามารถลดรถติดแล้วก็เราก็ไม่ต้องเสียเวลาค่าเดินทางเสียค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมัน
อืม ครับ คือเมื่อก่อนนี้รถมากรถติด
ค่ะ
ก็เลยต้องสร้างรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
ไฟฟ้า
แต่ทีนี้ก็คือไปเพิ่มรถอีกแล้ว
ใช่
ค่ะ
แล้วทีนี้จะทำยังไงต่อล่ะ
ไม่ทันไงฮะคือ
เออ
ไม่ได้ยินนะฮะสร้างรถไฟฟ้ากี่สายกี่สายแต่มันไม่ทันนะเดียนก็
ครับอืม
ยังติงว่าเนี่ยทำไมเราไม่สร้างแบบ รถไฟฟ้าด่วนนะคะ
ครับครับ
จีนเขาสร้างนะ 300
300 กว่ากิโลเมตรต่อ
ต่อชั่วโมง
ค่ะ
ชั่วโมง
สมมติว่าเราไปเชียงใหม่2 ชั่วโมง
ค่ะ
ค่าเดินทางอาจจะสูงแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ากว่าเราจะขึ้นเครื่องบินใช้เวลา1 ชั่วโมงกว่าจะขึ้นเครื่องบิน1 ชั่วโมงกว่าจะลงเครื่องบินอีก1 ชั่วโมงก็
ใช่ ค่ะ
ครับ
3 ชั่วโมงแล้วแล้ว
อืม
เราก็ได้ ค่าเดินทางถูกกว่าด้วย
ครับ
ค่ะ
นะฮะซึ่งจีนเขาทำมาเยอะแล้วเรียนก็ว่าของเราเนี่ยตัดสินใจยังช้า
ครับ อืม
คือชาวบ้านไม่ค่อยสนใจอันนี้ไม่ว่าชาวบ้าน
ครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยสนใจเรื่องความเป็นไปของบ้านเมืองเลยไม่ค่อยกดดันรัฐบาลคุณ
ครับ
ใช่ค่ะ
ว่าไหมฮะ
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเรียนก็ว่าอย่างเงี้ยตอนเนี้ยรัฐบาลที่ทำผิดอย่างหนึ่งก็คือว่า ทำรถไฟด่วนไปเชียงรายไปเชียงใหม่ใช่ไหม
ครับ
ไปภาคอีสานแต่ไม่มีภาคใต้เห็นไหมฮะแต่
อืม
อืม
ดิฉันแปลกใจว่าทำไมสส ภาคใต้ทำไมไม่
ไม่เพื่อกันผลักดันขึ้น
ไม่
เป็นสสนะฮะเรียนก็ขออนุญาต
มา ครับ อืมช่วยกันนะก็
นะฮะ
ค่ะ
ต้องมีอ่ะผมเชื่อได้ว่ามันกำลังจะมีเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยทางจีนจะต้องลงมาเลยไง
ค่ะ
ใช่แต่มันยังไม่มีเห็นแบบ
ครับ
นโยบายคือเราเห็นนโยบายตอนนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ไปภาคเหนือภาคอีสาน
ค่ะ
ครับ
แต่ไม่มีลงทางใต้
อืม
แล้วก็ทำไมเนาะพรรคเพื่อไทยมีสสคนใต้นะมีคนใต้
ค่ะ
ครับครับ
ตั้งเยอะนะทำไมเอ๊ะ
ค่ะ
อ่ะคอยดูกันต่อไปเราก็
ใช่
ค่ะ
จะเป็นกำลังใจให้
ใช่ค่ะนอกจากที่ประชาชนห่วงเกี่ยวกับภาคพลังงานแล้วยังมี
ครับ
ค่ะ
เรื่องไฟฟ้าค่ะอันนี้ก็เป็นปัญหา
ใช
อืม
ใหญ่ขอ่งครัวเรือนค่ะทางองค์กรของคุณหมอเองเนี่ยมีการขยับตัวเคลื่อนไหวเกี่ยวกับค่าไฟฟ้ายังไงบ้างคะ
ครับ
คือดิฉันก็ปวดหัวใจจริงๆเลยฮะค่าไฟขึ้นทีหนึ่งเราก็ต้องไปแย้งทีหนึ่งขึ้นทีก็แย้งทีหนึ่งฮะ
ครับ
คือสมมุติว่าจะขึ้น18เราไปแย้งเหลือ12
ค่ะ ค่ะ
อืม
อะไรประมาณนั้นนะซึ่งมันเหนื่อยมากค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับทำไม
ฮะ ฮะ
ถ้าเกิดว่าเวลาจะขึ้นทีเขาก็ต้องมีเหตุผลของการขึ้นแต่ของเรามีเหตุผลของการขอลงไหมครับ
ใช่ ใช่มีเรียนก็ไปศึกษาแล้วคือวันนั้นเนี่ยโอกาสดีที่ต้องขอบคุณคือยังไง
ค่ะ
รัฐมนตรีพลังงานคนเก่า
ครับ
คุณ จำไม่ได้แล้วจำชื่อ
ครับ
นะคะก็ให้เราไปพบเพราะว่าเราไปประท้วงเรื่องการขึ้น LPG ที่จะขึ้นเดือนตุลาตอนนั้นแกก็เบรกไปอารักษ์คุณอารักษ์
ครับ อืม
แล้วเราบอกว่าค่าไฟก็จะขึ้นเราขอเบรกเนี่ยแกบอกก็อันเนี้ยมันเลยไปแล้วก็ไปฟังปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ คือค่าไฟ FT เราเนี่ยมีอยู่3ภาคส่วน
ครับ
สมมติว่าจะขึ้นอยู่30สตางค์นะคะเอาคิดง่ายๆว่าขึ้น1บาท70สตางค์เนี่ยคุณเป็นค่าที่ซื้อจากบริษัทเอกชน
ค่ะ
อืม
ประมาณ27สตางค์เนี่ยมาจากค่าแก๊สที่เป็นต้นทุน
ค่ะ
ครับ
และอีก1สตางค์มาจากนโยบายของรัฐที่ให้ค่าไฟฟรีให้อะไรเนี่ยนะคะ ปัญหาอยู่ที่70สตางค์ 70% เนี่ยที่ไปซื้อค่า
อืม
FT ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะกฟผ.มีบอร์ดกฟผ.ใช่ไหมมีคุณพรชัยรุจิประภามีคุณครุจิตนครทัพนะซึ่งเป็น
ครับ ครับ
กรรมการบอร์ด ไปนั่งเป็นบริษัทเอกชนที่ขายไฟ
อื
แพงให้กับกฟผ.
ม
อ
คุณเข้าใจไหมเหมือื
ครับ
ม
นคุณเนี่ยเป็นกรรมการกฟผ.และคุณเป็นประธานบริษัทเอกชนขายไฟแพงให้
อืม
อืม
และไอ้ไฟแพงของคุณที่ตัดสินใจให้เขานั่นน่ะ
เสมือนหนึ่งว่าถ้าเขาจะเรียกอย่างมาประมาณผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรกันอย่างนี้กันใช่ไหมฮะ
ผลักให้ประชาชน ใช่แล้วแต่ว่า
อืม
ถูกกฎหมาย
อืมอืมอืม
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
เดี๋ยวก็ไม่อยากนะรัฐบาลก่อนๆนะ
เอาข้ามข้ามได้ข้ามไปครับ
เอกชนที่มีรัฐวิสาหกิจไปถือหุ้นซึ่งถือหุ้นไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ อืม
เนี่ยเป็นข้อเลี่ยงซึ่ง
อืมค่ะ
คือประเทศเราถ้ามองไปแล้วเนี่ย
ครับ เอาอย่างนี้คุณหมอครับสมมุติว่าถ้าเราเป็นประชาชนตาดำๆคนหนึ่งเนี่ย
มันเสียมาหลายค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะ คือบางทีการไปเรียกร้องบางทีมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ไง
อืม
แล้วการไปเคลื่อนไหวยิ่งใหญ่ใหญ่โตเกินไปบางคนก็ไม่สะดวกที่จะไปทำในขนาดนั้นการที่เราจะร่วมกันช่วยประหยัด
ค่ะ ค่ะ อืม
เราต้องทำกันอย่างไรบ้าง
ประหยัดไฟฟ้า
อืมประหยัดทุกอย่างเลย
ประหยัดทุกอย่าง <laughs> กลุ้มใจนะ
<laughs> กุ้มใจเลย
ฮะ ก็พยายามอย่าเปิดแอร์
ครับ
นะถ้าจะประหยัดนะฮะ พูดยากอะ
ครับ
นะมันต้องใช้คุณอ่านหนังสือคุณไม่เปิดไฟ
อืมมันก็คือเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ที่ต้องใช้ใน
นะ ใช่
ครับ
ชีวิตประจำวัน
แต่ว่าถ้าทำได้สมมติว่าคุณอยู่ ข้างบ้านกับเพื่อนคุณรู้จักกันไหมคนกรุงเทพไม่ค่อยจะรู้จักกันนะฮะต่างคนต่างไปไปที่เดียวกัน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้จักอะเดี๋ยวก่อนคุณหมอก็จะบอกว่าเป็นใช้ carpool อะไรเงี้ยเนอะ
ใช่ใช่
อ๋อคือก็ขับรถไปด้วยกันเลย
ใช่
ก็คือถ้าเกิดว่า
พิกอัพไปอะไร
ฉันมาเส้นทางนี้เธอจะไปกับฉันไหม
อืม
แชร์ค่าใช้จ่ายด้วยกัน
ค่ะ
วันนี้เอารถคุณวันพรุ่งนี้เอารถฉันอะไรประมาณนั้นหรือว่า
ครับ อืม
เดียนก็ชอบคิดนโยบายให้กับรัฐบาลคือที่กทม
ครับ
เด็กนักเรียนอยู่สายไหนฮะขาพูไปด้วยกันอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งมันจะลดติดลดพลังงานไปได้เยอะ
อืมอืมอืม ครับ
แต่ว่าเดียนชอบคิดว่าไปผลักดันรัฐบาลสิทำไมไม่เอารถไฟฟ้ามาใช้รถยนต์เครื่องยนต์ไฟฟ้าซึ่งทำไมเฮียเพ้งเขาบอกว่าไม่ให้ผลิตในประเทศไทยเอาทั้งที่ควรจะให้เริ่มผลิต
อื
นะอะไรก็ไม่รู้เขาว่ามานะ
มอืมอืม ผมเห็น บางรัฐอย่างเช่นเมลเบิร์นอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ออสเตรเลียเขาก็จะมีรถรางไฟฟ้าเกิดขึ้นแต่ประเทศไทยก็ไม่ได้มี
ค่ะ อือฮึ ค่ะ คุณรู้เปล่าต่างประเทศนะฮะ
ครับ
รถยนต์ที่เราขับเนี่ย
ครับ
จอดเสียบไฟบ้านแล้วตอนเช้าขับออกนอกบ้านได้
จอดเสียบไฟบ้าน
yes
อ
อืมใช่
ื ม
แล้วก็เห็นไหมฮะไม่ต้องเติมน้ำมันเลย
ครับ ครับครับ
ค่ะ
แต่นี่ทำไมเขาถึงให้ใช้
ครับ
นะก็มีนะเรื่องขายน้ำมันก็ได้กำไรขายแก๊สก็กำไรอะไรก็กำไรเนาะ
ค่ะ
อืม
มันก็ผลประโยชน์ทับซ้อนกันทั้งนั้นนะฮะ
ครับผม
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อไปผมเห็นมาตรการอย่างหนึ่งที่หลายประเทศกำลังรณรงค์แล้วก็ประเทศไทยหลายหน่วยงานเขาเริ่มเอามาใช้แล้วก็เริ่มสนับสนุนคือการใช้จักรยาน
ค่ะ อืม
คุณบอกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมในกรุงเทพหรือแม้แต่เส้นทางของที่เขาบอกว่ามี
โอ้โห
bicycle lane ต่างๆเนี่ย
อืมอืม
มันจะ สะดวกกับเขาไหมครับ
คือเรียนว่าทำได้ก็ดีนะฮะแบบแต่ว่าต้องใช้
ครับ
ประชาสัมพันธ์เยอะๆนะฮะคนที่ใช้รถเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นจักรยานแต่ว่าต้องให้
ครับ
safe นะฮะ
อืมอืม
เพราะว่าเมืองไทยเรานี่นะ
ครับ
น่าห่วงมากนะ
อืม
ค่ะ
เรื่อง
มีหลุมมีบ่อด้วย
กฎกติกา
ใช่
ครับแล้วทีนี้ก็มันมีเส้นทางสี่แยกจะข้ามไปอย่างไรก็อันตราย
ใช่มันจะมีเลนนะคะเรียนเคยเห็นที่เมืองจีนนะฮะมีเลนสำหรับให้คือมีช่องทางให้สำหรับจักรยานวิ่ง
ครับ ครับ
ค่ะแต่ประเทศไทยส่วนใหญ่ช่องทางจักรยานกับช่องทางรถเมล์เนี่ยมักจะเป็นช่องทางเดียวกัน
ใช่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 
ไอ้รถยนต์นั่นแหละมัน
ใช่
รถยนต์แล้ว
ไอ้รถเมล์รถยนต์น่ะ มาแย่ง
ใช่ค่ะก็เลยบางคนเนี่ยเขากลัวว่าขับไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ใช่
จะไม่ปลอดภัย
แล้วอีกอันหนึงที่สำคัญอะไรรู้ไหมเมืองไทยเรา
ค่ะ
pollution
เออ
รถยนต์ออกไปทีนะจะเอา fresh air
เออใช่ใช่มีที่เมืองนอก
ค่ะ
เรียกว่าปั่นจักรยานเป็นว่า ออฟฟิศปุ๊บก็เปลี่ยนชุดได้เลย
ค่ะ
แต่ที่ประเทศไทยนี่สงสัยต้องกลับบ้านไปอาบน้ำใหม่อะแล้วกลับมาใหม่
ใช่จริงๆเดี๋ยวมีรุ่นพี่
แล้วก็อาจจะต้องกินยาขยายหลอดลม
ค่ะยังมีรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะบ้านอยู่สายสองทำงานที่สีลมปั่นจักรยานไปทำงาน
อืม อืม
ครับ
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาบอกเขาไม่ได้เหนื่อยแต่เขาทนสภาพมลพิษไม่ไหวจริงๆต้องกลับ
อืม อืม อืม
อืม
ก็มาขับรถเหมือนเดิมคือกลับไปถึงออฟฟิศเนี่ยเขาจะอาบน้ำแล้วก็เริ่มทำงานแต่หลังๆเขาบอกสุขภาพเขาเริ่มแย่เริ่มหายใจไม่ออกออกมาบางทีเนี่ยเป็นสี
ครับ ครับ ครับ
อืมใช่ใช่เสลดดำ
ดำ ค่ะก็เลยต้องแบบเลิกกันไป
อืม
ค่ะ
ครับคุณหมอครับคุณหมอเป็นแพทย์
ค่ะ
ด้วยหมอเด็ก
หมอเด็กหมอเด็ก ค่ะ
หมอเด็กค่ะ
ทั่วหมอเด็กทั่วไปหรือว่ามี
ใช่หมอเด็กทั่วไป
ครับ
อืม
ตอนนี้สภาวะการ เป็นอย่างไรบ้างโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร
ในแง่
มี ในแง่ไหนดีในแง่ของ pollution นี่แหละว่า
ค่ะ
เด็กเกิดมาในประเทศไทยเนี่ยมันมีอะไรโรคอะไรตามมาด้วยครับ
อืม เด็กเกิดมาในประเทศไทยนี่ก็ มันไม่ถึงกับว่าตามมานะฮะในเรื่องของว่าเด็กในประเทศไทยเนี่ยที่เราเป็นห่วงคือระบบการศึกษาเนาะ
ครับ
อืมเขา
อืมคุณหมอเคยจับเรื่องนี้อยู่แล้วนี่นะ
ใช่
ค่ะ
โอเน็ตเอเน็ต
ใช่
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเรื่องสุขภาพยังไม่เท่าไหร่พอโตมา เดอ
คุณดู IQ เด็กลูกคลอดออกมาเท่ากันทั่วโลก ยิ่ง
ครับ
อืม
เรียนยิ่ง IQ ลดลงอ่ะยิ่งมัธยมปลายยิ่ง IQ ต่ำกว่า
ครับ
อนุบาลคุณคิดดูแปลว่าอะไร น่าสงสารนะคะ
IQ
ค่ะ
IQ ต่ำกว่าเด็กอนุบาล
อืม ใช่วิจัย โหตั้งหลายวิจัยอะยกเว้นโรงเรียนสาธิตโรงเรียนอินเตอร์อะไรก็ว่าไปแต่
ครับ ครับ
ค่ะ
ว่าจะมีคนสักกี่คนที่จะไปแย่งหรือจ่ายแปะเจี๊ยะ เข้ากับ <laughs> โรงเรียนเรานะ
อ๋อ
มันแก้ง่ายมากแต่ว่าผู้บริหารก็ไม่อยากจะแก้
ครับ อืมครับ
จะเอาโรงเรียนออกนอกระบบแล้ว
ค่ะ
โอ้
แล้ว
หลายเรื่องเลย
ตอนนี้นโยบายของรัฐบาลที่มีบางส่วนเกี่ยวกับตำราภาษาไทยที่จะมีการลดทอนเนื้อหาการเรียน
อืม อืม อืม
ลงบ้างเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์เอยหรือว่า
อืม
ชีวิตดั้งเดิมของคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างคะ
คือเรียน อย่างเรียนมองอย่างนี้ค่ะวิชาที่ไม่จำเป็นน่ะมันควรจะตัดทิ้งไปเลย
ค่ะ
เช่นอะไรบ้าง
โอ้ คุณดูหรือเปล่าตั้งแต่ป.1 ยันม.6 คุณเรียนกวาดบ้านถูบ้านงานบ้านเนี่ยมันจำเป็นไหม
กพอ
อื
ใช่ไหมมันควร
อืม
ม
จะเรียนแค่ป.6 ก็พอแล้วที่เหลือคุณจะได้ไปเรียนเอาโลกไอทีโลก
ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับยังมีเหรอครับ
ยังมีค่ะแล้วก็เรียน
อ๋อ
คือเมื่อก่อนนี้สมัยคุณอดิศัยนะฮะ
ครับ
ก็บอกว่ายุบรวมสายวิทย์สายศิลป์เพื่อให้เด็กมีเลือกเรียนหลากหลายปรากฏ
ครับ
อืม
ไม่ใช่อะค่ะ
อืม
คุณชอบศิลป์คุณไม่ชอบคำนวณคุณก็ต้องมาเรียนพื้นฐานคำนวณทั้งที่ม.1
ค่ะ
ถึงม .3 คุณก็
ใช่
ครับ
เรียนแล้ว
ค่ะอืมค่ะ
ใช่ไหมฮะ ซึ่งมันหนักมากกว่าเดิมแต่
ใช่มันก็
อืม
ว่า
เป็นการ
คือแล้วมันไปสอดคล้องกับอะไรรู้ไหมฮะสอดคล้องกับการสอบเข้ามหาลัยที่ต้องใช้โอเน็ตทุกวิชาคุณก็
ครับ
ค่ะ
ต้องเรียนบานเบอะเลยทุกวิชา
ค่ะ
อืม
นั่นแหละเป็นเหตุให้คนไทยเราทำไมเด็กไทยยิ่งโตยิ่ง
อืม
IQ ลดลงแล้วก็
อืม
ผลสอบโอเน็ตก็ลดลงเพราะว่าคุณเล่น
ครับ
ให้
ต้องจับทุกวิชาต้องอ่านทุกวิ่ชา
ใช แทนที่คุณจะชอบเอา
ค่ะ
อืม
ศิลปะหรือคุณจะชอบ วิทย์แต่คุณไม่ชอบศิลป์คุณไม่ต้องมาเรียนคุณก็ไปเรียนวิทย์ให้
ครับ
อืม
เข้มข้นไป
ครับ
คุณก็
ค่ะ
โอเน็ตมันก็จะมีคุณภาพเพิ่มขึ้นเนี่ย
ครับ
อืม
คือระบบการศึกษาของเราเนี่ยจริงๆมันแก้ง่ายนะ
อืม
ค่ะ
เขาบอกว่าโรงเรียนสาธิตนี่สอนเด็กให้ IQ เพิ่มได้แต่ว่า
ครับ
ทำไมครูอู้คนเดียวนะฮะ
ค่ะ
อุเคมีเนี่ยเหรอ
โอเคเนี่ยสอนทั้งประเทศได้เพราะเขาก๊อปปี้ใช้ไอทีช่วยแล้วทำไมกระทรวงสาธารณทำไมไม่ก๊อปปี้ของสาธิตมาสอนเด็ก
อืม
อืม
เขายายเที่ยงเขา
ค่ะ
ครับ
อะไรนะเขา ชายเขาอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งเมื่อกี้ที่น้องถามบอกว่าที่ตัดลด คืออย่างนี้ที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
เนื้อหาหลักสูตรเนี่ยมันไม่สำคัญกับวิธีการสอน
อื
คือของเราครูเราเนี่ยยังไกด์ไม่ถูกในเรื่องของวิธีการสอนเด็ก
ม อืม ค่ะ
คำถามให้เด็กกระตุ้นกระบวนการคิดไม่มีเราเพียงแต่ว่าสอน chalk and talk คือหมายถึงว่าพูดให้จำพูดให้จำซึ่งมันไม่ใช่
ค่ะ
อืม
ไงฮะคือแล้วอย่างเรียนประวัติศาสตร์เหมือนกันเราน่าจะ
อืม
เรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อเป็นบทเรียน
ค่ะ ค่ะ
ว่ากรุงศรีอยุธยาแตกเพราะอะไร
ครับ
ความแตกแยกของประเทศไทยเป็นเพราะอะไรเมื่อ
ค่ะ
อืม
ก่อนนี้ทำไมถึงแตกแยกแล้วเหตุการณ์ปัจจุบันมันจะแก้ไขหรือป้องกันอย่างไร
ครับ
ค่ะ
คือกระตุ้นให้เด็กคิดแล้วก็
ครับ
ใช้อันนั้นมาเป็นประวัติศาสตร์สอนเรา
ค่ะ
จริงๆการกระตุ้นให้คนรักชาติเนี่ยมันมีวิธีนะฮะอย่างเขาบอ
ครับ อืม
อืม
กว่าอย่าง อเมริกาเนี่ยฉายภาพยนตร์เลยว่าความเป็นมาเขาเป็นอย่างไรแล้วก็
ครับ อืม
ตั้งอยู่ได้เพราะ บรรพบุรุษเขาต่อสู้มายังไงเสียเลือดเนื้ออย่างไรเราก็ทำได้เป็นสั้นๆเป็นการปลูกฝังนะฮะคือการเรียนประวัติศาสตร์ไม่ใช่ว่า
ครับ อืม ครับ
ให้เรียนว่าประวัติศาสตร์เดิมเป็นยังไงแค่นั้นนะ
ครับ
ค่ะ
มันต้องรู้ว่า ความรักชาติคือให้เห็นเหตุการณ์แล้ว
ค่ะ
ความกล้าหาญของคนที่ออกมาปกป้อง
ค่ะ
บ้านเมืองหรือว่าเสียสละเพื่อบ้านเมืองเนี่ยมันจะเขาทำอย่างไร
ครับ อืม
ซึ่งมันจะช่วยทำให้เด็กมีจิตสำนึก
ครับ
ค่ะ
ที่จะช่วยกันดูแลไม่งั้นตอนนี้เราเรียนไปเรียนไปก็ตอนนี้ที่สำคัญน่าเป็นห่วงก็คือว่าเราเรียนเพื่อแข่งขันเพื่อชิงดีชิงเด่นเพื่อเข้ามหาลัยซึ่งอันนี้เป็นจุดเสียนะ
ค่ะ อืม
อืม
เรียกว่าเป็นจุดเสีย
ครับ คุณผู้ชมครับจากเรื่องของแหมพลังงานเราก้าวไปสู่เรื่องของ
การศึกษา
สุขภาพไปสู่การศึกษาเลยนะแสดงว่าคุณหมอท่านนี้เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดได้ทุกเรื่อง
พูดได้ทุกเรื่องเลย
ค่ะ
คุณหมอและเครือข่ายเนี่ยก็จะออกมาเคลื่อนไหวด้วยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของพลังงานนะครับแน่ๆเลยเนี่ยเรื่องของราคาที่มันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆทางเครือข่ายเนี่ยมีวิธีการเตรียมการป้องกัน
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะเราเตรียมมาแล้วหนึ่งก็จะยื่นหนังสือไปที่กกต.
อย่างไร ครับ
ในทะเบียนเนื่องจากว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยเคยเสนอนโยบายว่า เขาจะลดเขาจะปรับโครงสร้างพลังงานให้สะท้อนต้นทุนของพลังงานแต่ที่เขาออกมานี้มันไม่ใช่ต้นทุนจริงใช่ไหมต้นทุนคือหลอกนะฮะเราก็จะแจ้งไปว่าคุณไม่ได้ทำตามนโยบายพรรคที่คุณแถลงนะคุณอาจจะมีความผิดนะต้องแก้ไขนะถ้าไม่แก้ไขอาจจะมีถึงยุบพรรคถูกไหม
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ถ้าไม่อันที่สองที่เราจะไปยื่นก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินเพราะว่าผู้ตรวจการแผ่นดินคือข้อมูลที่ให้มาเห็นไหมหมกเม็ดถูกไหม
อืม ครับ อืม
ไม่เป็นไปตามประมวลจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
279 ของเฮียเพ้งอะนะฮะแล้วก็อันที่3ก็มีมาตรการที่เราไปยื่นกับ
ครับ
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งกันเราก็จะ
ครับ
โต้แย้งไปว่าทำไมเขาถึงไม่รับอะไรประมาณนั้นนะก็มีหลายมาตรการซึ่งคิดว่าก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะที่จะช่วยเบรกให้ได้แต่ว่า
ครับ อืม ครับ
ถ้าเราทำอันนี้ แล้วเนี่ย มันเบรกไม่ได้ก็สุดแท้แต่บุญกรรมเพราะว่าประชาชน
ครับ
อย่านิ่งเฉยเรียนขอพูดอย่างนี้อย่านิ่งเฉยต้องช่วยกันแบบว่ารวมกลุ่มกันใน
ครับ
Facebook ในอะไรก็ได้นะคะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ส่งข้อมูลให้กันและกันอย่าง
อืม
หม่อมหลวงกรเอ่ยคุณรัฐพันโทรัฐเขตอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขามี
ครับ
ค่ะ
ข้อมูลเยอะ
ครับ
พยายามเข้าไปใน Google แล้วก็คลิกดู YouTube อะไรเงี้ยนะคะพยายามเผยแพร่ข้อมูลแล้วก็รวมกลุ่มกันเพราะเดียนคิดว่าที่รัฐบาลทำอะไรได้ตามอำเภอใจเพราะว่ารัฐบาล
อืมอืมอืมครับ ครับ ครับ
คล้ายๆประชาชนนิ่งเฉยเกินไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องตื่นตัวขึ้นมาแล้วก็สะท้อนข้อมูลไปบ้างว่าเฮ้ยเราเดือดร้อนนะ
อืม ครับ ครับ
เราไม่เห็นด้วยนะอะไรประมาณข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วแนวร่วมขององค์กรนะคะมีเยอะไหมคะ
ค่ะ ก็มี หลายกลุ่ม
หลายกลุ่มค่ะ
แต่มันก็ไม่เยอะเหมือนกับเสอ้ายอ่ะอยากให้ได้เยอะแบบเสอ้ายวัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
แรกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราทำได้สำเร็จทุกเรื่อง
ครับ
แล้วถ้าเกิดอย่างนี้มีมวลชนที่ต้องการอยากเข้าร่วมอุดมการณ์กับคุณหมออย่างนี้เขาต้องทำยังไงบ้างคะ
คือก็เข้าไปใน Facebook เราได้
ครับ
ค่ะ
Facebook มีหลายกลุ่มนะคะทวงคืนพลังงานไทยก็มี
อืม อ๋อครับ
Facebook ทวงคืนพลังงานก็มี Facebook ของชื่อเดียนเองก็มีกมลพรรณชีวพันธ์ศรีนะคะ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชม
แล้วก็มี Facebook หลายๆคน
ครับ
มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคก็มีข้อมูล
อืมครับ
ค่ะ
พลังงานนี่คิดว่าเหล่านี้เราร่วมมือกันได้
ค่ะเพียงแค่ปลายนิ้วของคุณเนี่ยก็
ครับ
ใช
สามารถช่วยประเทศได้แล้วแค่คลิกเข้าไปดูใน
่ใช่
ครับ
Facebook ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ไม่ได้เป็นแขกรับเชิญที่เขาเรียกว่า ออกบู๊อะออกแรง ท่านอื่นใดนะนี่ก็พูดกันถึงเรื่อง
ค่ะ
ธรรมดาเลยเรื่อง
ใช่เป็น
ผลประโยชน์ของคนไทยที่เราจะต้อง
ค่ะเป็นข้อเท็จจริง
เรียกร้องนะครับและการเรียกร้องนั้นไม่จำเป็นจะต้องเสียเลือดเสียเนื้อใดทั้งสิ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆรวมตัวกันนะครับ
ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆแล้วหลังจากเสียงของเราหนึ่งเสียงเนี่ยก็จะค่อยๆเสียงดังขึ้นเรื่อยๆและไม่ว่ารัฐบาลใดก็ตามเนี่ยก็จะต้องฟังเสียงแบบนี้แหละนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างจากการเรียกร้องอื่นใดที่อาจจะต้องเขาเรียกว่าดูรุนแรงแต่นี่เป็นการเรียกร้องแบบธรรมดา
ค่ะ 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 ค่ะ
สิทธิขั้นพื้นฐาน
สิทธิขั้นพื้นฐานจริงๆนะครับ
ของประชาชน
แล้วก็สิ่งที่คุณหมอได้สะท้อนออกมาเนี่ยไม่ได้พูดเกินไปเลยแล้วก็ไม่ได้กล่าวหาด้วยก็คุณหมอก็พูดเอาข้อมูลธรรมดานี่แหละค่อยๆคุย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหน้าที่ของคนไทยตัวเองมีสิทธิและมีหน้าที่ด้วยเอาละครับวันนี้รายการของเรานะครับต้องขอขอบพระคุณ พันโทแพทย์หญิงกมลพรรณชีวพันธ์ศรีมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ